สวัสดีค่ะ เปิดภาพว่าที่สามีมีล่า หนุ่มชาวลาวที่คอยเคียงข้างดราม่าอยู่ตลอด สอง ปีค่ะ เจอเหตุการณ์ช็อกในครอบครัวและผ่านเรื่องร้ายๆมาได้ค่ะสำหรับมีล่า จามีล่า หรือมีล่ากามิกาเซ่เจ้าของบทเพลงปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจค่ะ หลังถูกน้องชายทำร้ายจนสาหัสเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมา เจ้าตัวได้เผยภาพบาดแผลร่างกายสาหัสรุนแรงสร้างความตกใจเอามากๆค่ะ ก่อนที่เจนนี่รัติพันธ์หรือเจนนี่เดอะสตาร์พี่สาวจะออกมาตอบโต้พร้อมถามน้องว่าเหตุการณ์ สอง ปีเพิ่งพูดต้องการอะไรจนกลายเป็นดราม่าวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาค่ะ และวันนี้ค่ะเราก็จะพาไปเปิดภาพแฟนหนุ่มของมีล่า หนุ่มคนนี้มีนามว่าปิโคโลเป็นชาวลาว หนุ่มคนนี้เรียกได้ว่าเป็นเศรษฐีอีกหนึ่งคนของประเทศลาวเลยทีเดียวค่ะ ดูได้จากแหวนที่ขอแต่งงาน ห้ากะรัตมูลค่ากว่า เจ็ด หลักที่เจ้าบ่าวจัดเซอร์ไพรส์วางแผนขอแต่งงานบนเรือหรูเรียกได้ว่าโรแมนติกสุดๆไปเลยค่ะ